สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Spider-Man No Way Home กันต่อดีกว่านะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงเนื้อเรื่องไปถูกไหมแต่ก็เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องที่พูดกันเนี่ยนะครับผมเราจะเอาแค่ข้อมูลจากไอตัวอย่างที่มันออกมาเท่านั้นนะ เราจะยังไม่พูดถึง Spider-Man 3 คนหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมถึงแม้ว่ามันน่าจะมาอย่างแน่นอนล่ะ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็อยากจะมาเสริมในจุดนั้นนะครับ เมื่อตอนที่แล้วพูดถึงเนื้อเรื่องไปถูกไหมในวันนี้เองเนี่ยจะมาพูดถึงตัวละครที่จะมาปรากฏตัวในหนัง Spider-Man No Way Home แล้วยังไม่ได้ออกมาในตัวอย่างกันนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะอันนี้เนี่ยพูดกันตรงๆเลยนะครับผมว่ามันยังไม่มีอะไรชัวร์ 100%นะ แต่จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราก็มีตัวที่ชัวร์แล้วอย่างน้อยเนี่ย1ตัวอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อีก 3 ตัวนะครับผมที่น่าจะมาแบบ 100%แต่ถ้าไม่มาก็อย่ามาว่าผมนะ ก็เรียกได้ว่าดูกันไปแล้วกันนะครับ ว่าจะมีตัวละครไหนบ้าง ก็รวมทั้งหมดเนี่ย4ตัวนะครับผมฝั่งวายร้ายเองอ่ะเราได้เห็นกันไปแล้วถูกไหมก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยทีนี้เองอ่ะเฮ้ยทำไมมันมาจากฝั่งวายร้ายอ่ะมันไม่มีฝั่งพระเอกมาบ้างหรอถูกปะฝั่งพระเอกเองเนี่ยน่าจะมากัน 4 ตัวนะครับผมประกอบไปด้วย 1 เลยนะครับ Spider-Man Andrew Garfield นะครับผมจาก The Amazing Spider-Man 2 นะครับผมตัวของ Spider-Man จากเวอร์ชั่นของ Sam Raimi นะครับนั่นก็คือตัวของ Tobey Maguire นะครับอันนี้ก็2 Spider-Man ถูกไหมรวมกันกับตัวของ Tom Holland เองเนี่ยก็เป็น3 Spider-Man แล้วนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมจากภาพหลุดเนี่ยตัวละครนี้ก็มาเหมือนกันนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้มาต่อสู้อะไร อาจจะมาเหมือนเป็นแบบ Easter egg อาจจะมาเหมือนเป็น cameo ซะมากกว่านะครับนั่นก็คือตัวของ Matt Murdock หรือว่า Daredevil นั่นเองครับถ้าดูจากภาพหลุดเนี่ยมาแน่ๆนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะว่าหลุดมันจะจริงแท้แน่นอนขนาดไหนถ้าเป็นรูปตัดต่อเนี่ยก็คงจะใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเลย และเราอาจจะไม่สามารถโชว์รูปให้ท่านผู้ชมได้ดูก็แล้วกัน ก็เอาหน้าตาของแมตต์เมอร์ด็อกไปก่อนนะครับผม Daredevil นั่นเอง ซึ่งแน่นอนล่ะเขาก็คือ Daredevil จากซีรีส์ Netflix นะครับต่อจากนั้นนะครับผมมากัน 3 ตัวแล้วนะครับผมตัวสุดท้ายเนี่ยชัวร์ที่สุดเลย ว่าแน่ๆแหละต้องมีส่วนร่วมกับ Spider-Man อย่างแน่นอนนะแต่จะมาตอนไหนมาเยอะมาน้อยขนาดไหนมาใน end credit ไหมอันนี้ไม่สามารถตอบได้นะครับผมแต่ดูจากรูปการของเนื้อเรื่องเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องสักเท่าไหร่นะแต่จากเรื่องราวของมันเองอ่ะมันก็ได้บอกแล้วว่ามาอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือตัวของเวนอมนั่นเอง ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะมี spoil ไปถึงเรื่อง Venom Let There Be Carnage ด้วยนะครับผมหากใครอยากรู้ว่าทำไมเวนอมถึงจะมาอยู่กับ Spider-Man Tom Holland ได้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าปิดคลิปไปก่อนครับปิดคลิปไปก่อนเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะโดน spoil เอานะครับโอเคนะครับผมเรื่องราวนี้จริงๆ ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Venom Let There Be Carnage เลยนะครับแต่มันจะเป็นเนื้อเรื่องใน End Credit ของ Venom Let There Be Carnage ต่างหากนะครับผมเพราะว่าใน End Credit เนี่ยนะครับผมตัวของ Eddie Brock เนี่ยก็เรียกได้ว่าไปพักร้อนนะครับแล้วในระหว่างการพักร้อนของเขานี่เองเนี่ยจู่ๆนะครับผมก็ได้เกิดการปุ๊บ จู่ๆทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย ห้องที่เขานอนอยู่ก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ เหมือนแบบทุกอย่างอะทั้งโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา ซึ่งมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากคาถาของด็อกเตอร์สเตรนนั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มีฉากในทีวีเปิดขึ้นมานะครับผมเป็นตัวของโจนาเจมสันเนี่ยนะครับกำลังรายงานข่าวของ Spider-Man ในข่าวของที่แบบมาใน Mysterio อ่ะมาใน Spider-Man Far From Home อ่ะก็คือเป็นการบอกว่าในตอนนี้เนี่ย Venom เนี่ยครับผมได้มาอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Spider-Man แล้ว ซึ่งหนัง Venom เองอ่ะก็ฉายก่อน Spider-Man ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้เห็นตัวของ Venom เนี่ยมาสูงมากๆเลย แล้วจริงๆเนี่ย4ตัวนี้ค่อนข้างจะชัวร์นะว่ามาแน่ๆเลย เอาง่ายๆคือ 2 ตัวที่ชัวร์สุดอ่ะคือตัวของแอนดรูว์กาฟิลกับโทมี่แม็กควายถูกไหมเวนอมก็มาแน่ๆจาก End Credit ก็เรียกได้ว่าอ่ะ3ตัวนี้แน่นอนแมตต์เบอร์ด็อกอาจจะยังไม่ชัวร์มากนะครับผมแต่ถ้าเราดูจากรูปหลุดเนี่ยก็น่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วถ้าตัวของเวนอมมาด้วยเนี่ยแปลว่าจักรวาลของเวนอมทั้งอันเลยเนี่ยนะครับผมจะถูกย้ายมาอยู่ใน MCU ถูกไหมจริงๆก็อยากจะพูดถึงตัวที่ 5 ด้วยที่น่าจะมาเหมือนกันนะครับผมแต่เรียกได้ว่ามีโอกาสน้อยแล้วกันที่จะมานะครับนั่นก็คือตัวของไมเคิลมอร์เบียสก็มีโอกาสที่จะโผล่มาวับๆแวมๆเหมือนกันอาจจะโผล่มาใน end credit หรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมแต่แบบดูจากเชิงเนี่ยอาจจะไม่มาก็เรียกได้ว่าแน่4ตัวนี้แหละที่มากันหลักๆอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันอาจจะไม่ใช่คลิปที่ยาวอะไรมากนะครับแต่ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงข่าวได้เห็นถึงเรื่องราวที่มันน่าจะเป็นแล้วก็หลุดออกมาแล้วก็เป็นข่าวที่พูดถึงกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เรารอไปดูในหนังแล้วกันนะว่าจะมีใครโผล่มาบ้างใน4คนนี้อาจจะมาแค่3เลยจะมาแค่2ก็ได้นะก็อย่าเพิ่งไปแบบจริงจังอะไรกับมันมากก็เรียกได้ว่าเราก็พูดกันตามข่าวลือเนาะก็เดี๋ยวไว้รอดูกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บๆไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม